Four five เซกิโอเกโล 100M แสงม่วง ออกมา อ้าว
I got that California.
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะคุณคอมตอนนี้คุณอยู่ในการ SuiSuiGamer นะผมวันนี้เราอยู่กันที่เกมฟีฟ่าอีกแล้วแม่ช่วงนี้ลงฟีฟ่ากันแบบ รัวๆนะเป็นปืน AK นะถุยไม่ใช่นะก็วันนี้นะรหัสก็แน่นอนนะเชื่อแบบนี้ หน้าตอนเลข08ไม่ใช่รหัสผมนะฮะรหัสของเพื่อนผมอีกแล้วนะฮะคนที่ทำผมทำเจ๊งไปหลายๆรอบบวกอาเกโลขึ้นบวก5อย่างเงี้ย แล้วผมวันนี้มันไว้ใจผมมาเปิดแพ็ค เขียว แพ็คละ20 บาทนะฮะ2010 WC นะที่เพิ่งเข้ามา นี่นะฮะแพ็คนี้ซึ่งตอนเนี้ย2010 WC อ่ะมันล้นกับตลาดมาก ทำให้ราคาอาจจะ drop ไปเยอะมากครับ แต่มันก็คงเดี๋ยวคงที่อ่ะพอนักเตะบวกๆแล้วแตกไกลมันไปซึ่งวันนี้นี่เราจะมีพรีเมียมเลเวล6แล้วก็ เบรส50 คลาปีนะซึ่งเป็นของจากอีเวนต์ในโทรศัพท์ เรามาเปิดการ์ดนี้ก่อนพรีเมียม กล่องพรีเมียมนะ Limited Edition เท่านั้น เราทีละใบครับ ปิ้งปองเฮ้ยอันท้ายสุดเลยนี่หว่า top 300ทีละใบเอ้ยมาหน่อย มา เอา top 30ว่ะ สุดยอด ไปอีกไปอีก30แล้วไง30 top 30มา2ใบ สุดยอดไปเลย มาอีกมาอีก โอ้300มันเป็นเลข3มาเยอะจังวะ30 300อย่างงี้หลัก3ต้องมาแล้วแค่เดียวเดียว โอ้โห30ก็ยังดีฮะแหมแบบ เฮ้ยมาเยอะดีอะ30มันต้อง3ใบเราจะเปิดแพ็คนี้ก่อน นักเตะพรีเมียมระดับ6เป็น hot time นะ วันเดือนปีแสงมา ซีโกเอเกโรที่เราบวกไปกันครั้งก่อนนะเขาจะมาให้กำลังใจเรา เขาจะมาให้กำลังใจเราใช่มาให้กำลังใจ แล้วก็นี่ รูก้าโมดิ รับแรกครับ top 300กันเลย ซึ่งตัวที่ถูกที่สุดจะอยู่ที่ Just Mr. Gomez stack 69แต่เราไม่ต้องการเราต้องการขอแค่ ติด top 50ก็พอ ต่ำสุดคือ Honda โอ้เซฟฟาบิกาสน่าจะติดนี่ติด top 50นะฮะ ไหนวะ เอาอยู่ไหนล่ะ นี่ติด ติดมั้ง ติดเอาติดมั้ง ริคโตคาวาโย เชี่ย มาไฮไลท์เราที่ top 33 ใบนี่แหละ ถูกสุดอยู่ที่เฟอร์นันโด ตอเรส ตอเรส 1 ล้านคือถูกสุดนะ แต่สิ่งที่เราต้องการคือ top five นะผม top five เท่านั้น ทีละใบ กาก้านี่น่าใช้มาก เปิดไปใบแรก ปิงดอกบา ไม่ใช่ ปิงกาก้า อยากใช้มาก แต่10 ล้านยังไม่ออก พี่เวนรู้นี่ เจ๊งอ่ะ แต่กาก้านี่ผมอยากลองใช้นะ แต่มันเป็นรหัสเพื่อนไง แล้ว stat คือ 81 หมด แล้วหลัก 10 ล้านมันไม่มา top 30มันเนี่ย แต่กาก้าก็โอ ถือว่าโอนะ ผมว่าโอนะ มาดู stat กาก้าดีกว่า เห็นว่ามันน่าใช้มากเพราะ skill มัน 5 ดาว ดูครับ speed ต้น ความเร็ว คล่องตัว ควบคุมบอลปฏิกิริยา ความอึดอาจจะน้อยหน่อย 64 อย่าเอาไปวิ่งเล่นเลย 64 นิสัย ขึ้นสูงลงกลาง ผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมถ้าชอบกดไลค์อย่าดูต่อกด sub อยากให้ได้รับรู้กดแชร์กันเยอะๆนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไร ติดตามได้ที่channel นี้เลย ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
I got that California.